สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าออนก็เอาข้าวมาไว้ที่โรงสีนะคะ สีข้าวให้ย่าพาปู่ผ่องนะคะ นี่ค่ะ เอาลงจากรถซาเล้งแล้วนะคะสามกระสอบ อยู่บนรถก็เหลือสองกระสอบพ่อแม่พี่น้อง สีทั้งหมดห้ากระสอบนะคะ ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้า นี่นะคะโรงสี โรงสีของ พ่อดองแม่ดองเด้อพ่อพี่น้องป้องไป นี่ค่ะ มื้อนี้กะ เอามาสีให้ปูพองยาผ้ากะหากระสอบทั้งเบิดนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนก็บ่ได้เอาคากล่องมาเนาะค่ะเนาะ ภารกิจนะคะ ที่สองของป้าออนนะคะวันนี้นะคะ ก็จะ หลังจากเอาข้าวมาไว้โรงสีแล้วก็จะไป ล้างคอกหมูนะคะ อาบน้ำให้น้องหมูนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ป้าออนก็บ่ได้เอาขากล่องมา ข้าวเหนียวสี่กระสอบ ข้าวเจ้าหนึ่งกระสอบนะคะเพราะว่าอยู่ที่บ้านปู่พองข้าวเจ้าก็เหลืออยู่ สองกระสอบนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ป้าออนก็สีหนึ่งกระสอบนะคะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนะคะ สี่กระสอบนะคะพ่อแม่พี่น้อง เป็นข้าวกอขอนะคะ ก็เอามาไว้ลงสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะภารกิจ ที่สองนะคะของวันนี้เนาะ ภารกิจอันที่สามก็ล้างคอกหมูฉีดน้ำอาบน้ำให้น้องหมูนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องปองไป ลงสี ของพ่อดองแม่ดองเด้อค่ะเด้อ ป้าออนก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ เสร็จสับแล้ว เดี๋ยวก็จะไปนะคะ ซื้ออาหารให้น้องโมอีกนะคะวันนี้นะคะก็ นำทีมด้วยซาเล้งนะคะ ไปด้วยซาเล้งเนี่ยนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเอากระสอบมาใส่ ใส่อันนั้นพร้อมพ่อแม่พี่น้องใส่แกบเนี่ย เดี๋ยวป้าออนสิ ขากลับมาป้าออนสิแวะมาเอาอยู่แกบ หลังจากที่มาเอาเขาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิกอกแกบ ไปไว้ถ้าใส่ต้นไม้พ่อแม่พี่น้อง ใส่ผักตอนนี้กำลังซ้ำผักอยู่ ผักหอมบัวพ่อพี่น้อง เดี๋ยวป้าออนสิทำคลิปให้เห็นเห็นอยู่เด้อค่ะเด้อ ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่แกบเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวตอนนี้ไป หากินข้าวเที่ยงก่อนพ่อแม่พี่น้องปองไป ก่อนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ